หนึ่งนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะผู้บริหารโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์พร้อมผู้บริหารมูลนิธิชัยพัฒนาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์และห้องเซมิ ไอ ซี ยู สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์กับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ในการระบาดระลอกแรกพระราชทานแก่โรงพยาบาล เก้า โรงพยาบาลทั่วทุกภูมิภาค ต่อมาในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาประชาสัมพันธ์การจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์และห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้ประชาชนได้รับทราบเพื่อร่วมกันสู้ภัยโควิดณ ปัจจุบันได้พระราชทานห้องความดันลบแก่โรงพยาบาลรวมทั้งสิ้น สามสิบสอง แห่ง แบ่งเป็นห้องที่ติดตั้งระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์จำนวน ยี่สิบสอง โรงพยาบาลและห้องเซมิ ไอ ซี ยู จำนวน สิบ โรงพยาบาล และในอนาคตหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า หมดไปสามารถนำไปปรับใช้เป็นห้องรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งและผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมถึงสามารถรองรับผู้ป่วยติดเชื้อทางเดินหายใจอื่นๆได้ สำหรับการติดตั้งระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ได้ดำเนินการที่หอผู้ป่วยรวมและหอผู้ป่วยวิกฤตเดี่ยวจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เตียงห้องเรียนคลินิกทันตกรรม สอง ห้อง ห้องฉุกเฉิน สาม ห้อง ห้องคลอด หนึ่ง ห้อง และห้องผ่าตัด สอง ห้องเสร็จแล้ว และห้องเซมิ ไอ ซี ยู ติดตั้งแล้ว สามสิบเอ็ด ห้อง รวมแล้วเสร็จคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหก ที่เหลือจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์เป็นเทคโนโลยีของบริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยได้มาตรฐานสากลขององค์การอนามัยโลกและหน่วยงานป้องกันและคุ้มครองโรคของสหรัฐอเมริกา รวมทั้งผ่านการทดสอบจากสถาบันในประเทศไทย สามารถติดตั้งในห้องของโรงพยาบาลที่มีอยู่แล้วไม่ต้องสร้างห้องใหม่ทำให้ติดตั้งได้รวดเร็วทันต่อสถานการณ์ ส่วนการพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ระบบจะปรับห้องให้เป็นความดันลบเพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย หากหมดวิกฤตโควิด สิบเก้า สามารถปรับให้เป็นห้องความดันบวกรองรับผู้ป่วยภูมิคุ้มกันต่ำหลังผ่าตัด หรือผู้ป่วยปลูกถ่ายอวัยวะและกรณีผู้ป่วยปกติ โอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสแก่ผู้บริหารโรงพยาบาลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์
ทุกท่านที่ทำงานนี้ทำงานได้โดยที่ ปลอดภัยแล้วก็ให้ จะได้ มีพลังที่จะ ช่วยเหลือ คนที่ เป็นปัญหาตกทุกข์ได้ยากในเนื่องจาก การที่ เป็นมีเกิด โรคภัยซึ่งมาเป็นผลหรือการประกอบอาชีพไม่ได้อย่างเราถามเจ้าหน้าที่ของที่มูลนิธิเองเขาก็ยังพูดว่าที่ก็ ก็เหนื่อยอ่อนก็ต้องทำมากกว่าเดิมแต่เหนื่อยแต่ว่าก็ยังนึกว่าเราก็มี เงินเดือนแต่พวกที่ บางคนที่ หาเช้ากินค่ำเขาก็ไม่ทำงานทำงานไม่ได้ก็ลำบากค่ะอย่างอย่างนี้ก็
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์และพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ได้ที่กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวัน เลขที่บัญชี ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม เงินบริจาคสามารถลดหย่อนภาษีได้โดยส่งหลักฐานการโอนเงินพร้อมเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจนมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชัยพัฒน์ สิบเก้า หรือ อีเมล address gift donate at gmail dot com หรือทางไปรษณีย์ องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์ณวัดบวรนิเวศวิหาร วันนี้เวลา สิบนาฬิกาที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์พุทธธรรมปฏิภาณไพศาลวิเทศศาสนกิจพิพิธประชาธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นธรรม มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูปคือพระครูปรัชสุตวรวัฒน์หนึ่งพระครูวินัยทรหนึ่งพระครูธรรมธรหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่ง พระธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์จบการศึกษาด้านมนุษยวิทยาสังคมปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยบรูเนลสหราชอาณาจักร โดยได้รับพระราชทานทุนการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์เป็นพระสงฆ์ที่มีบทบาทมากทั้งเวทีในประเทศและต่างประเทศ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสำคัญคือเจ้าคณะภาคหก เจ็ดธรรมยุต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารอธิการบดีกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาแห่งโลก รองอธิการบดีด้านวิเทศสัมพันธ์และพันธกิจสากลมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ การสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์เป็นราชประเพณีแต่โบราณที่พระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก ได้พระราชทานแด่พระมหาเถระและพระเถรานุเถระบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลแก่พระศาสนาสังคมและประเทศชาติอันเป็นการยกย่องเชิดชูคุณงามความดีให้ปรากฏแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวัชรบัณฑิตณวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวัชรบัณฑิตปริยัติกิจสุวิธานปรีชายานคุณดิลกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีณวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ พระธรรมวชรบัณฑิตชื่อเดิมสมจินวันจันทร์เกิดวันที่ยายน สองพันห้าร้อยสาม ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่วัดปากน้ำเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเลขานุการแม่กองบาลีสนามหลวงอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและรองเจ้าคณะภาคห้า ด้านการศึกษาจบเปรียญธรรมเก้าประโยคและสำเร็จศึกษาศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและสาขาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและระดับปริญญาเอกจากประเทศอินเดีย ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนามาโดยตลอดเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีสำนักเรียนวัดปากน้ำวิทยากรบรรยายโครงการอบรมต่างๆกรรมการยกร่างตรวจร่างเฉลยข้อสอบประโยคบาลีสนามหลวง เป็นคณะทำงานตรวจต้นฉบับพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกฉบับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในวโรกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ทั้งเป็นอาจารย์สังกัดภาควิชาพระพุทธศาสนาคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีผลงานทางวิชาการงานวิจัยบทความทางวิชาการและหนังสือที่ตีพิมพ์ออกมาอย่างต่อเนื่อง เจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นแก่โรงพยาบาลโพนทองอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ประกอบด้วยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์สองเครื่องเครื่องช่วยหายใจชนิดใส่ท่อช่วยหายใจหนึ่งเครื่องเครื่องเฝ้าสังเกตสัญญาณชีพวัดความดันและตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจจับออกซิเจนหนึ่งเครื่อง และตู้อบเด็กสำหรับทารกแรกเกิดแบบเคลื่อนย้ายได้จำนวนหนึ่งตู้เพื่อดูแลเด็กทารกที่มีภาวะเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้แทนรับมอบ โรงพยาบาลโพนทองให้การดูแลรักษาหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงเพื่อกลับมาคลอดบุตรที่ภูมิลำเนาเฉลี่ยสิบรายต่อสัปดาห์ ส่งผลให้อุปกรณ์การแพทย์ไม่เพียงพอต่อการรักษาเด็กแรกเกิดรวมถึงมารดาและผู้ป่วยอื่นๆอุปกรณ์การแพทย์ที่ได้พระราชทานในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการให้จากกอง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญกล่องยังชีพพระราชทานพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพจำนวน สี่ร้อย ชุดอาทิข้าวสารหอมมะลิอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผ้าเช็ดตัวยาสามัญประจำบ้านและหน้ากากอนามัยเป็นต้นไปมอบแก่นายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตัวแทนราษฎรที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าเรือตำบลท่าเจ้าสนุกอำเภอท่าเรือเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัย พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่ราษฎรอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพแก่ราษฎรผู้มาขอรับบริการตรวจรักษา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนโกนเซินและพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ทำให้เกิดฝนตกหนักระดับน้ำในแม่น้ำและคลองต่างๆเพิ่มสูงขึ้นเกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรมีพื้นที่ประสบภัยทั้งหมด สิบสอง อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตำบลประชาชนได้รับผลกระทบกว่า ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย ครัวเรือนกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์องค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว โปรดให้หน่วยแพทย์พอสวให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังพระภิกษุนักบวชและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบฉีดวัคซีนให้มีโอกาสเข้าถึงวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วที่สุดและเพื่อป้องกันลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้มีประสิทธิภาพ วันนี้ผอสวประจำจังหวัดยโสธรออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือผอสวณอำเภอไทยเจริญให้ประชาชนทั่วไปและกลุ่มผู้พิการผู้ด้อยโอกาสพระนักบวชและผู้ป่วยติดเตียง มีในอำเภอสาธารณสุขอำเภอเจ้าหน้าที่และอสมร่วมปฏิบัติหน้าที่